ฉันคือเมฆ ฉันคือเมฆ ลอยไปลอยมา อยู่บนฟากฟ้า ลอยไปลอยมา ลอยมาลอยไป ฉันเกิดขึ้นจากไอ้น้ำน้อย ที่ลอยขึ้นบนนภา แล้วเจออากาศที่เย็นเย็น ฉันเย็นฉันจึงเข้ามา เข้ามารวมตัวกัน มาผูกสัมพันธ์เป็นเมฆ ฉันคือเมฆ ฉันคือเมฆ ลอยไปลอยมา อยู่บนฟากฟ้า ลอยไปลอยมา ลอยมาลอยไป
Hello, good morning all students. สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้วันศุกร์วันสุดสัปดาห์แล้วค่ะเด็กๆกับหน่วยการสื่อสารไร้พรมแดนนั่นเองค่ะ วันนี้นะคะคุณครูแก้มจะมาสอนเด็กๆในเรื่องประโยชน์ของการสื่อสารค่ะ
รื่องประโยชน์ของการสื่อสารค่ะ สาระที่ควรเรียนรู้ก็คือ ประโยชน์ของการสื่อสาร มีอะไรบ้างนะ การสื่อสารนะคะทำให้เด็กๆได้รับทราบข้อมูลที่ทันโลกทันเหตุการณ์ค่ะ และเป็นความรู้ที่กว้างขวาง รวดเร็ว ทันต่อสถานการณ์ค่ะ
คำศัพท์ภาษาอังกฤษของเราวันนี้นะคะ เด็กๆคือคำว่า send ที่แปลว่าส่งนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาสะกดพร้อมๆกันเลยค่ะเด็กๆ S E N D อ่านว่า send แปลว่าส่ง เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ กิจกรรมสร้างสรรค์วันนี้นะคะเด็กๆคุณครูแก้มมีใบงานเกมการศึกษานะคะ มาฝากเด็กๆกันด้วยค่ะ นั่นคือให้เด็กๆนะคะจับคูณรูปภาพที่เหมือนกันนะคะ ให้ถูกต้องนะคะ และระบายสีให้สวยงามค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะ เด็กๆว่าภาพแรกนะคะ จากซ้ายมือของเด็กๆนะคะ นั่นคือภาพอะไรนะคะ ภาพแรกนะคะคือภาพโทรศัพท์มือถือนั่นเองค่ะ เด็กๆก็จับคู่นะคะ ไปยังฝั่งซ้ายมือของเด็กๆนะคะ ภาพที่สองนะคะเด็กๆภาพคอมพิวเตอร์นะคะภาพที่สามภาพทีวี ให้เด็กๆนะคะจับคู่ภาพให้ถูกต้องนะคะพร้อมทั้งระบายสีนะคะ ถ้าเด็กๆทำเสร็จแล้วนะคะอย่าลืมถ่ายรูปนะคะหรือว่าคลิปวิดีโอนะคะมาให้คุณครูและเพื่อนๆได้ชื่นชมกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะเด็กๆจบลงไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องประโยชน์ของการสื่อสารนะคะและสำหรับหน่วยการสื่อสารไร้พรมแดนนั่นเองค่ะเด็กๆในสัปดาห์หน้านะคะคุณครูแก้มนะคะคุณครูอีจะมาสอนเด็กๆในเรื่องใดนะคะอย่าลืมติดตามให้ดีๆนะคะสำหรับวันนี้นะคะคุณครูแก้มขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ